แห่เม้นสนั่นดีเจแมนใบเตย ไอจีเคลื่อนไหวครั้งแรกหลังเข้าเรือนจำในวันสำคัญ ทำเอาคอมเมนต์กันรัวๆ วันนี้ 13 สิงหาคม 2566 เมื่อได้เห็นการเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลครั้งแรกผ่านทางอินสตาแกรมดีเจแมนและใบเตยสุธีวัน หลังจากทั้งคู่ถูกคุมตัวในเรือนจำจากคดีใหญ่แชร์ลูกโซ่ forex3d โดยวันที่ 13 สิงหาคมเป็นวันสำคัญของครอบครัวของทั้งคู่ เนื่องจากเป็นวันเกิดของลูกสาวน้องเวทมนต์พบว่าวันนี้อินสตาแกรมของดีเจแมนและใบเตยต่างเคลื่อนไหวในวันครบรอบวันเกิดวัย 3 ขวบของลูกสาว โดยได้โพสต์คลิปน้องเวทมนต์เด็กน้อยร้องเพลง Happy Birthday พร้อมทั้งเป่าเค้กวันเกิด และระบุแคปชั่นสุดซึ้งว่า พ่อกับแม่ของหนูรักหนูมากที่สุดในโลกนะลูก ทั้งสองคนฝากน้ามาบอกว่า ขอให้หนูมีความสุขที่สุด มีแต่คนรักและเอ็นดู และอย่าลืมทั้งสองคนนะลูก สุขสันต์วันเกิดน้องเวทมนต์แก้วตาดวงใจของป๊าป๊าแมนและแม่เตย แล้ววันหนึ่งจะได้กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันนะ โดยลุกน้องชายใบเตยเป็นคนโพสต์ดังกล่าว ท่ามกลางคอมเมนต์จากเพื่อนๆคนบันเทิงจำนวนมาก พร้อมทั้งแฟนๆ เข้ามาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับน้องเวทมนต์ พร้อมส่งกำลังใจให้ครอบครัวได้กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ